ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกมอด RX7 นะครับ เป็นแนวแต่งแบบ นี่เลยนะครับ ตามรูปเลยนะครับนี่ โอ้โห ก็สวยเลยนะ รายละเอียด นี่เลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสอนลงกันนะครับ นี่กดตรงที่ตรงนี้นะครับ รอเวลา นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็นั่นเวลามานับเสร็จแล้วครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ แล้วกดโหลดได้เลยนะครับ กดเปิด แล้วก็กดไปที่ตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องกดแตกไฟล์นะ กดไปที่ตรงนี้เลย ทีนี้ให้เราเลือกไฟล์ที่เราจะเอาลงนะครับ นี่ เดี๋ยวนะ อ๋อ เราต้องติ๊กตรงนี้นะครับ นี่ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ติ๊กตรงนี้ แล้วเราก็หาไฟล์นะครับ ว่าเราจะเอาไปลงในไฟล์ไหน ผมก็มาสร้างเป็น เดี๋ยววะ เป็นไฟล์นี้นะครับ new file นะครับ สร้างไว้ ก็กดที่นี้นะครับ ถ้าเราสร้างเสร็จแล้ว แล้วเราก็ install ไป อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็หาตัวเกมนะครับ ที่เราจะลง ขั้นแรกเลยคือเปิดรถออกมาก่อน เปิดรถ นี่นะครับ นี่ แล้วเราก็เปิดหาไฟล์ตัวเกมนะครับ ว่าเราจะลงตัวเกมไหน นี่ ผมก็เอาตัวเกมนี้ครับ V4 แล้วก็ mod loader แล้วก็ Japan ค่ะ เสร็จแล้วก็ กดมาที่ หาไฟล์รถครับ นี่ 2 ไฟล์นี้นะครับ ทีนี้ ถ้าใครยังไม่มีไฟล์แบบไฟล์รถที่เราจะลงนะครับ เราก็คลิกตรงนี้ก็ได้ คลิกตรงนี้แล้วก็สร้างไฟล์เป็นชื่อรถก็ได้ครับ แต่ทีนี้ผมมันมีอยู่แล้วครับ เป็นตัว R32 ผมก็ดึงลงเลยนะครับ นี่ ใครที่กด mod loader แล้วไม่มีรถหรืออะไรเงี้ยก็ คลิกขวาแล้วก็สร้างไฟล์อะไรก็ได้ครับ เป็นชื่อรถ RX-7 แล้วก็ดึงลง โฟลเดอร์ที่เราเพิ่งสร้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ พอดีเสียงมัน อัดคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงมัน ไม่โอเคครับ มันช็อตนะครับ ผมก็เลยเอาเสียงออกเลยนะครับ เดี๋ยวก็ลองดูตามคลิปนี้ไปนะครับ มันก็เดี๋ยวผมตรงไหนไม่สำคัญเดี๋ยวผมตัดออกนะครับ ก็ตัวรถก็อะไรดีไซน์ก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเครดิตรถก็ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ทิ้งพวกเครดิตพวกอะไรอย่างนี้ไว้นะครับ ใครอยากได้ mod อะไรอีกก็เดี๋ยวผมก็จะหามาให้อีกนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Point blank, madman, into my mind and you'll see what's at hand. Thoughts of confusion, my vision is bland. Under the threshold of darkness I stand. Meaningless words from a dying man. Please won't you tell me if you understand? Every cigarette smoked is a cut in my throat. I'm just trying to cope in this world of the damned. Lost hope, cannot find light. Someone please help me, I'm trying to fight. This ain't no depression, this is a recession. Just trying to find my way in life. Demons, they dragging the light, it brag. Stuck in the middle, I'm feeling at home. Neutral belief, so my thoughts are my own. Just a being who's in his own zone. Happiness, but still I feel pissed. This world is so fucked, it's just a remiss. Feel the kiss from the lips, the woman of death. So now I feel bliss. Tone to my fucking dome. Never had praise, so I sit in silence. This is what I have become. So when I die, this will be my mindset.